This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
สำหรับ Met Afternoon Shuffle แล้วก็วันนี้อย่างที่ต้นบอกนะว่าเรามีแขกรับเชิญมาอยู่กับเราด้วยนะ แล้วก็แน่นอนนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ของเราก็เป็นค่ายที่เปิดเพลงสากลเนาะแต่ว่าทุกครั้งที่มีศิลปินไทยที่ออกเพลงสากลมาที่คลื่นเราเนี่ยเราจะตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็อยากจะ support ตลอดเวลาเลยนะแล้วก็น้องคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โหเมื่อกี้ต้นได้ฟังเสียงเขาร้องสดๆนี่เสียงเพราะมากวันนี้เลย ก็เลยอยากจะเชิญน้องมาคุยกันแล้วน้องเขาเอาเพลงมาฝากเราด้วยนะน้องคนนี้ก็คือ Arabelle นั่นเองสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เย
สวัสดีค่ะ Met one o seven สวัสดีค่ะพี่ต้น
้ Arabelle แนะนำตัวเองให้กับ METSTERS ให้ได้รู้จักกันสักนิดหนึ่งครับ ทักทาย METSTERS หน่อยแล้ว
ค่ะอ่าชื่อว่า Arabelle นะคะ ตอนนี้เบลอยู่กับค่ายอ่า Moonflower ค่ะ เป็นค่ายของค่ายลูกของ What the Duck ค่ะ แล้วก็มีพี่โบ พี่โบกี้ไลออนนะคะ ดูแลตรงนี้อยู่ ใช่ แล้วนี่ก็วันนี้เบลจะมาฝากซิงเกิลที่สองของเบลนะคะ ชื่อว่า Lose ค่ะ
โอ้โห METSTERS เป็นยังไง คือแค่เสียงพูดนะ คือแบบ <laughs> เสียงเพราะมากเลย ฉันดูฉันฉันฟังเป็นคนหยาบคายไปเลยอะเสียงพอแบบว่าพอคุยกับน้องแล้วแบบ
โอ้โห
วันนี้นะคะก็แบบ เสียงเพราะมากจริงอาอาราเบลนี้เราได้มาคุยกันนิดหนึ่งเนาะก็อยากให้เล่าคอนเซปต์ของเพลง
พูดพูดเบานิดนึง
Lose สักนิดหนึ่งเพลงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างแล้วอาราเบลเป็นคนเขียนเองเลยหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะเพลงนี้เบลเป็นคนเขียนเนื้อเพลงค่ะแล้วก็แต่งทำนองแล้วก็จะมีพี่ยี่นะคะแล้วก็จะมีพี่ยี่มาช่วยดูเรื่อง
โอ้
produce ดนตรีให้พี่จาก Safe Planet ค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเพลงนี้เอ่อเนื้อหาของมันจะพูดถึงการที่เราสูญเสียสิ่งสิ่งหนึ่งไปตอนที่เรา เหมือนเรารู้ตัวสายไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเรามาเห็นค่าสิ่งสิ่งหนึ่งตอนที่มันสายไปแล้ว เป็นความรู้สึกเสียดาย regret อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริงๆตอนแรกที่เริ่มเขียนเพลงนี้เลยรู้สึกว่าโอเคเพลงแรกซิงเกิลแรกที่ปล่อยมาเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักแบบให้กำลังใจเป็นเพลงแบบหวานๆหน่อยแต่ว่าเพลงที่สองอยากให้มันเป็นเพลงที่ emotional ขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราเราเองก็ชอบเพลงแนวแบบเศร้าๆอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
ซึ่งเราเลือกความรู้สึกเอ่อ regret มาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ชอบที่สุดแล้ว
อืม
ไม่ชอบความรู้สึกที่เสียดายอะไรทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพลงเนี้ยมันเริ่มมาจากความรู้สึกแบบนี้แล้วก็ บอกเล่าถึงเรื่องราวของการที่เรามารู้ตัว สายไปว่าเราได้ สูญเสียสิ่งที่ดีๆไปโดยที่เราไม่เห็นค่าตอนที่เรามีมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน take it for granted อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งเพลง Lose เนี่ยเป็นเพลงที่สองของ Arabelle แล้วเนาะอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะแล้วก็เอ่อเขียนทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งเมโลดี้เองด้วยเก่งมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
จริงๆเออเราเรารู้สึกว่าคือคอนเซปต์เนี้ยดีเรารู้สึกว่าทุกคนน่ะน่าจะต้องมีเรื่องเรื่องอะไรที่เราเคย regret กันอยู่แล้วเนาะอย่างน้อยแล้วก็ฟังเพลงนี้เราว่าน่าจะอินแน่นอนเลยและอยากรู้ว่าไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเอ๊ะทำไมมันถึงแบบ เพลงแรกมันเป็นสดใสแล้วใช่ไหมแบบเอ้ยเพลงที่สองนอกนอกนอกจากเรื่องราวของของกันที่ว่าเฮ้ยอยากอยากลองทำเพลงที่มันแบบ emotional ดูบ้างเราเรามีเรื่องราวมี back story อะไรที่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแชร์ให้ให้คนเขาฟังเลยเลยเขียนเป็นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันไม่ได้แบบว่ามีเรื่องแบบว่า specific เลยใช่แต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าด้วยนิสัยส่วนตัวของเราแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
specific ขนาดนั้น
ไม่ค่อยกล้าแล้วก็เหมือนทำให้รู้สึกว่าเราปล่อยโอกาสหลายๆอย่างหลุดมือไปเพราะว่าความที่เราแบบเราอาจจะกลัวเราไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรา
อืม อืม
relate กับความรู้สึกนี้มากๆแล้วก็อยากถ่ายทอดออกมาในบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
เลือก ที่ให้มัน
เลือกคอนเซปต์นี้มา
คอนเซปต์นี้ออกมาใช่
โอเคใช่บางครั้งเราก็เป็นนะบางทีเรารู้สึกว่าเราเป็นคน make decision ไม่ไม่เด็ดขาดเนาะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยรู้อย่างนี้เราอย่างนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ <chuckles> อย่างงี้ดีกว่าใช่มันแบบ <tsk> รู้งี้ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะใช่มันมาจากตรงนั้น
เออ โอเค แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ได้มี personal experience อะไรอย่างนี้เนาะ
เอ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ <chuckles>
เลือกเป็นแบบกลมๆมามามาเอามาเขียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้
โอเคแล้วถ้าใช้เวลาในการทำเพลง Loose เนี่ยนานไหมครับ
ถ้าระยะเวลาการทำทั้งหมดประมาณสามเดือนค่ะมัน
อืม
จะนานเรื่องอ่าการทำดนตรีด้วยการอัดอันนี้รวมทั้งหมดเลยจนเพลงเสร็จออกมาเป็นตัวแบบที่เราฟังกันทุกวันนี้ค่ะ
ครับ แล้ว Arabelle ใช้เวลาเขียนนานไหม
อ๋อถ้าเวลาเขียนไม่นานเลยค่ะประมาณไม่กี่วันสามวันอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อุ้ยเลิศอ่ะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการแบบทำดนตรี
อ่าใช
แบบเพิ่มปรุงนู้นปรุงนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ ใช่ค่ะ
โอ้ย
ใช่ใช่
อัจฉริยะเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากเลยอ่ะเออเขาแต่งเพลงกันแบบว่าเร็วรวดเร็วมากเลยนะ
โอ้ <chuckles>
ไหนๆพูดกันขนาดนี้แล้วเล่าเบื้องหลังการทำงานร่วมกับทีมงานหน่อยว่าแบบมี มีเอ่อมีอุปสรรคหรือมีเรื่องราวสนุกสนุกอะไรบ้างไหมแล้วแบบ
อืม
อย่างตัว คุณโบกี้เองอะเขาได้เข้ามาแบบช่วยดูช่วยอะไรบ้างไหม
อืม พี่โบกี้ดีมากเลยเขาก็จะคอย support เราตลอดคอย check up กับเราว่าเออเป็นยังไงบ้างแบบมีอะไรให้แบบอยากให้ช่วยอะไรไหมแต่จริงๆตัวเราเองก็ อยากจะลองทำเอง
ครับ
ดูเท่าที่ทำได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง อ่ามีไปทำอัดบ้านพี่โบกี้ด้วยก็คือเพลงเนี้ยจริงๆไม่ได้อัดที่สตูดิโออย่างเพลงแรกจะไปอัดที่สตูมาค่ะแล้วเราก็รู้ตัวว่าเราแบบเราเกรงนิดนึง
อืม
เราอาจจะไม่ได้ชอบห้องอัดขนาดนั้นก็เลยเอ้ยถ้าถ้าเป็น
อืม
home studio ได้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยกับพี่พี่โบทั้งคู่เลยเขาก็บอกว่าเอ้ยจริงๆพี่โบก็อัดเพลงที่บ้านนะ
อืม
ปกติเพลงพี่โบที่ฟังกันเนี่ยก็เขาก็อัดที่บ้านเลยเบลก็เอ้ย
มันจะได้รู้สึก cozy เนาะมันจะได้ไม่รู้สึกเก่รงไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ
เออใช อีกกี่ชั่วโมงเราต้องออกแล้วจริง
มันทางการจังเออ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 
<laughs> ใช่ก็ก็เลยแบบคุยกับพี่โบพี่โบก็เอ้ยมาเลยมามาบ้านเลยพี่โบก็ set up ทุกอย่างให้ก็คือสรุปไปอัดที่บ้านพี่โบมีพี่โบกับพี่มาช่วยดูคุมอัดร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่โบก็มาช่วยในเรื่องว่าแบบ เอ้ยอัดร้องยังไงเพราะเราเองก็ยังไม่เคยอัดร้องเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่พี่โบก็มาช่วยดูแต่ในเรื่องของงานงานเพลงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปล่อยให้เราเป็นตัวของตัวเองเลย
ครับ
ใช่พี่โบเขาอยากให้เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นตัวเอง
อืมอยากให้ดึงความเป็นเราออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่เราว่าไอเดียนี้ดีนะเพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะบางบางคนน่ะนักร้องก็จะจะเครียดเนาะเข้าไปในสตูดิโอบางทีมันแบบ มันมันด้วยด้วยบรรยากาศหรือหรือหรือแบบสตูดิโอ booking time มันก็จะรู้สึกว่าโหยเวลามัน tight มากฉันแบบร้องตรงนี้ไม่ยังยังไม่ได้ยังไม่โอเคเลยหรือร้องไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยท่อนนี้ยังไม่ค่อยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าการอัดที่บ้านน่ะดีมัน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 
ใช่ อืม
feel มันก็จะแบบ cozy cozy แล้วก็ relax เนาะเหมือนแบบส่บายๆอืม
ใช มันจะ feel กว่าเวลาร้องด้วยรู้สึกว่าแบบเออใช่ work กว่า chill chill
โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็น Arabelle แบบมีการแบบทำเพลงหรือแบบ collab กับพี่โบกี้ไหม
อุ้ย <laughs> อันนี้จริงๆอยากแต่ว่า
อยากมะ อยากอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่อยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดู <laughs> ต้องรอดูก่อนว่าแบบ
เอ๊ะต้องรอดูขนาดนี้แปลว่าอาจจะเกิดขึ้นได้
<laughs> อันนี้อาจจะต้องคุยกับแบบพี่โบกี้ก่อน
ใช่ไหมครับอ่าแล้วนอกจากนั้นในอนาคตมีมีมีศิลปินคนไหนที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบอยากจะร่วมงานเป็นพิเศษไหมหรือมีศิลปินคนไหนที่เราแบบเป็นไอดอลหรือแบบ
<laughs> อืม
look up to อะไรเงี้ยมีไหมครับ
โอ้ยเยอะมากศิลปินที่เพราะว่าเราแบบฟังเพลงเยอะมากแล้วก็ เอ่อช่วงนี้ก็ยิ่งแบบว่าฟังเยอะใหญ่เลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมีในไทยก็มีศิลปินเก่งๆ
อืม
หลายคนมากๆที่แบบอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะเหมือนเราอาจจะยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดที่จะแบบไป reach out ไปหาเขาหรือว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบว่า
โอเค
รอให้แบบ มีเพลงมีผลงานออกมาอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะร่วมงานกับหลายคนตอนนี้ยังยังไม่ได้บอกว่ามีใครแบบเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างศิลปิน international มีใครที่แบบช่วงนี้หนูฟังใครบ้างช่วงเนี้ยที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราฟัง
อ๋อ
เราเสพเขาเยอะมากเลยช่วงนี้
โอ้ต้องรอรอวี่เลย
อ่ากะแล้วเชียร์
<laughs> กำลังจะมาคอนเสิร์ตแล้วด้วย
เขาจะมา Summer Sonic แล้วด้วยเนาะ
ใช่เขาจะมาแบบว่าทัวร์ก็
มีทัวร์ของเขาเองด้วยใช่ปะ
ใช่ตื่น
แล้วก็ Summer Sonic ด้วย
เต้น ใช่ค่ะ
พี่กำลังจะพูดเลยว่าพอพี่ฟัง
รอ
Arabelle แล้วพี่นึกถึงมีลอวี่แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่พี่นึกนิกิก็คล้ายๆอยู่เออมีความเออนิกกี้คล้ายๆเออ
โอ้ชอบเหมือนกันนิกกี้ อาร์ แอนด์ บี เบลก็ชอบ่
ใช เออเนาะก็แต่เราก็ทำเป็น
เอ้ย
feel นั้นได้นะเออเราก็แบบเฮ้ยไอยเสียงน้องก็มีความแบบไปทางแบบทางแบบโทนโทนนั้นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมีแนวเพลงอื่นๆอีกไหมที่อยากทำนอกนอกจากแบบว่าแนวที่มันเป็นที่เราออกมาอะไรเงี้ย
เอ้ย <laughs> อืมจริงๆเบลอะเห็นภาพตัวเองเป็น อาร์ แอนด์ บี เลยเหมือนชอบชอบร้อง
อืม
อาร์ แอนด์ บี อยู่แล้วแล้วคิดว่าน่าจะอ่า stick with อาร์ แอนด์ บี ไปแต่ว่าอยากทำเพลงที่มัน groovy อีกหน่อยจริงๆแอบชอบแบบว่าเพลงฟังก์เหมือนกันใช่ฟัง
อืม ฟังฟัง
beat แบบว่า groove groove อาจจะเบสแบบ
โอเค
ให้แบบโยกโยกหน่อยอย่างเพลงเพลงสองรู้ค่ะมันก็จะมีความแบบหวานๆมีความแบบ ballad หน่อย อาร์ แอนด์ บี อาจจะอยากทำแบบว่าพวกเพลงที่สนุกขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโยกโยกได้
เป็น funky funky ขึ้นมาเป็นอาจจะเป็น
ใช่
soul นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นปะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
โอเคทีนี้อยากรู้ว่าเราเริ่มต้นมาเป็นแบบนักร้องมาเป็นศิลปินได้ยังไงคือมันมันเริ่มจากอะไร
อืมคือถ้าถ้าพูดถึงการเป็นศิลปินเลยคือจริงๆงงๆเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเบลรู้สึกว่าเบลเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วก็เหมือนตอนแรกเลยเราไม่ได้เล่นดนตรีมาเราร้องเพลงอย่างเดียวก็คือรู้ว่าชอบร้องเพลงแต่ว่า
ครับ อืม
พอเราไม่ได้เล่นดนตรีมันก็ไม่เห็นภาพการแบบว่าทำเพลงของตัวเองเป็นศิลปินอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเอ่อพี่พี่โบกี้ค่ะเขาทักมา direct ไอ จี มาเลยตอนแรกเราก็แบบสแปมปะ <laughs> แบบโบกี้ไลออนทักมาคือ
เออเออ
เออเราก็ไปดูเอ้ยพี่โบทักมาจริงเขาบอกว่าเขาจะเปิดค่ายใหม่แล้วเขาก็ชวนเราอะไรเงี้ยเราก็บอกตรงๆว่าเออเบลแบบยังไม่ได้ตอนนั้นเบลยังไม่ได้มีเพลงออกมาเป็นชิ้นเป็นอันคือมีแต่งเองบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้มีผลงานแบบว่าที่ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรคือตอนนั้นอะเบลมี cover เอาไว้แล้วพี่โบเขาก็ไปเห็น
อืม
cover แล้วเขาบอกว่าเขาชอบ
อืม
แล้วพี่โบก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบเรามา
ปั้นมาปั้นกัน
แบบเออมาทำด้วยกันเราก็เริ่มทำตอนนั้นเลย
start from scratch ด้วยกัน
ใช่ค่ะตอนนั้นเบลก็เลยแบบมีไฟขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยแบบพี่โบเขาแบบเขารู้สึกเขามั่นใจในตัวเราจังเลยทั้งเออเรา
เออเขามองเห็นอะไรในตัวเราเขาถึง reach out มาที่เราถูกไหม
ใช่เราตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราลองเริ่มทำจริงจังดูแล้วก็แต่งเพลงออกมาแบบ จนตอนนี้ก็มีแต่งออกมาเรื่อยๆก็ทำจนรู้สึกว่าเริ่มมั่นใจในตัวเองกับการแบบแต่งเพลงมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อย่างนี้แสดงว่าเบลมีแต่งเพลงในสต็อกเก็บไว้เยอะเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้
ใช่ค่ะมีเยอะแต่ว่าเป็นคนที่แบบแต่งแต่งเสร็จแล้ว แบบ
จะดีไหมเอ๊ะมัน
เออแล้วก็ใช่นิดนึงก็เลย ก็เลยมีเยอะมาก <laughs> ใช่ค่ะ
โอเค ไม่แต่เราก็ดีแล้วก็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 ทำไว้ก่อนขึ้นโครงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะหาตบตบ
ใช่ ใช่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 
คนมาทำมาช่วยเราได้เองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราว่าดีนะถือว่าเป็น good start ที่แบบว่า อย่างที่เราบอกว่าเด็กเด็กทุกวันเนี้ยเขาเก่งมากเราจะเริ่มกันเร็วแล้วอย่าง you ก็ you ก็รู้ว่าแบบเฮ้ยชอบชอบแบบนี้เริ่มเขียนเพลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีมากๆเลยนะก็ แล้วไหนๆที่ มีเพลงสต็อกเขียนไว้เยอะขนาดนี้มี plan อยากจะปล่อยเป็นอัลบั้มบ้างไหม
มีอยากทำ อี พี อยู่ค่ะอาจจะยังไม่อัลบั้มใช่แต่ว่า
อ่าอยากทำ อี พีอยู่ เอาเป็น อีพี เริ่มเป็น อี พีก่อน
ใช่ มีมีมีคิดอยู่ว่าแบบ
สักสี่ห้าเพลงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะประมาณสี่ห้าเพลงเลย
โอเค อ่า ไหนๆมาขนาดนี้แล้วอ่ะพี่โปรยไปตั้งแต่แรกเลยว่าเสียงเบลเพราะมากพี่ก็เลยอยากให้ METSTERS ได้ฟัง Arabelle ร้องเพลง Lose สดๆให้ฟังหน่อยได้ไหมสักหนึ่งท่อนก็ได้
ได้ได้เลยค่ะ
จัดไปเลยจ้ะ
ได้ เดี๋ยวเราไปฮุกเลย
โอเค
I wish that time would just take me back to the day we met, 'cause I let you slip away the moment I looked away. Take me back to the day we met, 'cause I never knew how much you meant to me till I lose you.
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ปังมากอันนี้คือเสียงตบมือแบบสดๆนะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่เสียงแบบเอฟเฟกต์นะจ๊ะ
<laughs>
เลิศจริงๆ สุดยอดมาก ชอบมากๆเลยนะครับ เพลงนี้ก็วันนี้จริงขอบคุณเบลมากๆเลยที่แวะมาฝากเพลงนี้ไหนๆก็เราแวะมาขนาดนี้แล้วอยากให้พูดเข้าเพลงนี้หน่อยเลยให้ METSTERS ได้ไปฟังเพลงนี้กันต่อเดี๋ยวเราจะเปิดเพลง Lose ให้ METSTERS ได้ฟังกันแบบ เต็มๆหลังจากนี้เลย
ค่ะก็เพลงนี้นะคะจะพูดถึงการที่เราเห็นค่าสิ่งสิ่งหนึ่งตอนที่มันสายไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ อาจจะมีความรู้สึกเสียดายหรือว่ารู้สึกว่าเออเราน่าจะรู้ตัวเร็วกว่านี้ค่ะก็ อาจจะ relate กับเพลงนี้ได้อยากให้ลองฟังดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
แน่นอนครับอันนี้คือ Lose จาก Arabelle นะครับวันนี้ขอบคุณ Arabelle มากๆเลยที่แวะมาฝากเพลงนี้กันนะครับยังไงเพลงหน้าถ้าเกิดออกมาก็แวะมาที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ได้ใหม่นะจ๊ะ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะเมทวันโอเซเว่น
ขอบคุณครับเพราะฉะนั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับ Lose จาก Arabelle
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven.